แมง แมงเข้าไปยืนในนั้นหน่อยได้ไหมอะในตรงตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ว่าทำไมอ่ะ
เข้าเข้าไปข้างในสุดเลย
ก็สุดแล้วเนี่ย
คิดเลยโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะทำอะไรให้ดูนะแมง
ทำอะไร
แมงอาจจะได้ไปถึงสวรรค์เลยก็ได้นะ ตายแน่นอน
เออ
ตายแน่นอนไม่ตายก็พอแล้ว
ใครมันคนทำวะเนี่ย
เราอีก ถึงเวทล็อกเลยเนี่ย เด็กเมียบเด็กเมียบ
อันดาอันนามาเหรอ
แม่ คุณได้รับเหรียญทองนะครับ วันนี้เราจะให้รางวัลคุณอย่างงามเลย
จริงเขาเหรอ
จะให้รางวัลคุณอย่างงามเลยนะครับ
ไอคิว ใครทำวะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนในอีคิว
โอเคทำไมต้องลากถึงดาว
โอเคนั่งสบาย ใครทำวะเนี่ย
รีบทำแล้วก่อนที่มันจะกลับมา เรารีบทำกันแล้วก่อนที่มันจะกลับมา ต้องฆ่าแม่ง
อีคิว
อ้าว
มันมาผมมาเองเฉยเลย อยู่ไหนเนี่ย
ฉลาดนี่